เข้าใจว่าคงจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยไปคุยกันว่า
ค่ะ
ที่ทำงานของผมที่ศาลายาเนี่ยเป็นกรุ
ค่ะ
ที่เก็บเพลงเก่า
อืม
มากมายทีเดียว ก็มีคน
เกือบจะเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลยสิคะอย่างเงี้ย
ผมไม่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะเพราะว่าทำเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วมันต้องมี อะไรมาคนมาเฝ้า
<laughs> อืมค่ะ
นะ อยู่ที่นี่นี่มันผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไว้ตั้งแต่สมัยเป็นแพทย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันอยู่ในแถบบันทึกเสียงแบบม้วนใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็ ถ่ายออกมาเป็นแถบบันทึกเสียง คาสเซ็ต
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนจากคาสเซ็ตมาเป็นดิจิตอลนะฮะแล้วในที่สุดก็หาช่างเนี่ยที่จะมาลบเสียงซู่ซ่าออกไป
จากคาสเซ็ต ค่ะ อืมแต่ระหว่างที่เรา
ปัจจุบัน
transfer นี่เสียงมัน drop ไปด้วยไหมคะ
drop นิดหน่อยแต่ไม่มากฮะแต่ว่าเรายกได้ด้วย
อืม อืม
ระบบดิจิตอลเนี่ยนะครับเราก็ต้องจ้างช่างเขามาทำ
อืมค่ะ อืม
ซึ่งอันเนี้ย เจ้าของแผ่นเสียงเก่าเนี่ยเขาก็ถือว่า เราทำซ้ำแผ่นเสียงของเขาแล้วมันผิดกฎหมาย
อ๋อใช่มันเป็นลิขสิทธิ์ของเขา
เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นสมมติหลวงจิตวาทการเนี่ยมาบันทึกเสียงไว้กับห้างตองยิกชวนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ห้างตองยิกชวนก็เป็นเจ้าของเป็นผู้ทรงสิทธิ์เพลงนั้นใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเผื่อว่าเราจะเอาเพลงนั้นเนี่ยกลับมา digitalize ใหม่
อืม
แล้วปรับเสียงให้ดีทุกอย่างทุกประการเนี่ย
ค่ะ
เท่ากับเป็นการทำซ้ำ
ก็ยังเป็นลิขสิทธิ์ของเขา
นอกเหนื อจากลิขสิทธิ์เดิมที่ได้จดกันไว้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องจ่ายผู้ทรงสิทธิ์ด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้ขออนุญาตใครทั้งสิ้นเพราะผมไม่ขายใคร
<chuckles> เราฟังเองเก็บไว้เอง <chuckles>
ไม่ใช่ฟังเองฮะทำไว้สอนหนังสือ
อ๋อค่ะเพื่อให้ความรู้
ถึงจุดนี้แล้วถ้าใครจะมาเก็บเงินเนี่ยผมไม่ได้แต่ว่าถ้าใครจะมาขอผมก็ให้
ค่ะ <chuckles> อืมค่ะ
นะฮะ อย่างเช่นตัวอย่างที่จะเปิดให้ฟังในวันนี้เนี่ย มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า เขากำลังเรียนหนังสือเกี่ยวข้องกับเรื่อง เพลงกับภาพยนตร์ของชาติไทยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาไปค้นพบว่า ภาพยนตร์เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมีในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5มาเนี่ย มัน ไทยเราเพิ่งมาถ่ายทำในสมัยรัชกาลที่6 หนังไทยเรื่องแรกที่ได้รับพระบรมราชานุญาตชื่อนางสาวสุวรรณ
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีเรื่องโชคสองชั้นของศรีกรุง
อืม
และอื่นๆหนังเงียบหนังผีอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะเลยนะฮะ
<chuckles>
แต่ว่าหนั
ค่ะ
งเสียงในฟิล์มเรื่องแรกเนี่ย
หนังเพลง อ๋อเสียงค่ะ
ศรีกรุงเป็นคนสร้าง
ค่ะ
นะตอนเริ่มต้นสร้างก็คงจะสร้างอยู่ที่โรงถ่ายที่สะพานขาว แล้วต่อมาถึงได้ไปสร้างโรงถ่ายอยู่ที่
อืม
ซอยอโศกนะฮะ
ตอนนั้นเขาแยกเสียงกับภาพใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่ได้ครับ ซิงค์ลงไปในฟิล์มเลยครับเสียงในฟิล์มเลยครับเก่งทันสมัยมากนะฮะแล้วก็เป็นหนัง35มิลลิเมตรด้วย
โอ้ ทันสมัยมาก ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็สีด้วย เก่งมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนั้นชื่อว่าหลงทาง
อืม
พล็อตเรื่องเนี่ยนะฮะถ้าปัจจุบันมานั่งดูจะรู้สึกน้ำเน่าน้ำเน่านะฮะพล็อตเรื่องก็คือพระเอกเนี่ยฮะกลับมาจากต่างประเทศรูปหล่อใช่
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มีความคิดว่าอยากจะทำงานเกษตร
อืม
เราจะใช้เกษตรสมัยใหม่อะไรต่างๆนานาเนี่ย
อ๋อค่ะ
นี่เมื่อไปอยู่ต่างจังหวัดก็ความเหงานั่นก็เลยไปได้สาวชาวนาคนหนึ่งเนี่ยมาเป็นภรรยา
อืม ค่ะ
ก็ลูก ก็เริ่มมีลูกแล้ว
มีลูกด้วยกัน
ก็เลยนึกในใจว่าในระหว่างนี้ขอกลับไปกรุงเทพหน่อยเพื่อจะไปซื้อ เครื่องมือเกษตรทันอย่างทันสมัย
อืม
แล้วก็จะได้กลับมา
มาลองปลูกอะค่ะ
ทำนา เราก็กลับไปก็ไปเจอเพื่อนเก่าๆเพื่อนก็พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ที่นั่น
อืม
แล้วก็พาไปเที่ยวในคลับแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยหลงทาง
อ๋อ <chuckles> ไปติดใจแสงสีเสียแล้วค่ะ
นะฮะ เรา ไปติดใจแสงสี แล้วก็ไปชอบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง flirt มากทันสมัยมาก
ค่ะ
นะรู้สึกจะชื่อนวลสวัสดิ์หรือนวลอะไรจำชื่อไม่ได้เนี่ยนะฮะ
อืมค่ะ
เสร็จแล้วในที่สุดก็หมดเงินหมดทองหมดเนื้อหมดตัว ก็ย้อนกลับมาบ้าน
อืม ค่ะกลับมา
พอก้าวเข้ามาบริเวณบ้านก็ได้ยินภรรยาเนี่ยกำลังกล่อมลูกด้วยเพลงไทยเดิมเพลงพัชชา
อืม ค่ะ
แพรเอ๋ยแพรขาวบริสุทธิ์ดาดยาวน้ำค้างหยาดอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ ทั้งหมดก็มีประมาณ5เพลง นะฮะ
อืม
เพลงที่จะเปิดให้ฟังเนี่ยเป็นเพลงที่พระเอกร้อง ชื่อว่าเพลงขึ้นพระพลา จากภาพยนตร์พูดเสียงในฟิล์มเรื่องแรกของศรีกรุง
ค่ะ
ซึ่ง ถ่ายเสร็จเมื่อปี 2475 แล้วก็ฉายครั้งแรกที่ศรีกรุงที่เฉลิมกรุง
อืม อ๋อ
นะครับเป็นแผ่นเสียงตราโอดิออน ของเยอรมันซึ่งบันทึกเสียงไว้ speed 78 หมายเลข OB 5063นะแสดงว่าเก็บดีมากเลยนะ
นะคะมีข้อมูลละเอียดยิบเลยค่ะ
มีข้อมูลมากเลย นะลองฟังดูนะฮะว่าเสียงคุณแม่นชลานุเคราะห์
ค่ะ
พระเอก
อืมในสมัยนั้น
ซึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักเลยว่าคุณแม่นชลานุเคราะห์หน้าตาเป็นยังไงนะครับ
นั่นสิคะนั่นไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำค่ะ
แต่ว่าเพลงนี้ฮะชื่อเพลงขึ้นพระพลา
อืม
แล้ว ผู้แยกเสียงประสานเพลงไทยเดิมเพลงนี้ให้เล่นด้วยวงออเคสตราขนาดกลางเนี่ยคือเรือโทมานิตเสนาวินิน
อืม
ซึ่งเป็นผู้นับถือคริสตศาสนาและอยู่บ้านยนต์สำเสน
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นคนที่ อยู่ที่ทำงานอยู่ที่กองทัพเรือเนี่ยประมาณ3ปี
อืม
แล้วก็ลาออกมาอยู่ศรีกรุงนะฮะ
ค่ะ
ก็อายุสั้นฮะอายุสั้นประมาณ 70อายุประมาณไม่ถึง40ฮะก็
แกก็เลยมาทำ ต่อ อืม
ถึงแก่กรรม <coughs> เราจะเปิดโดยไม่ต้อง เพราะไม่มีภาพประกอบนะฮะเอาแต่เสียงนะฮะ
ฟังเสียงก็แล้วกันค่ะ
ครับครับ เป็นแผ่นเสียงเก่าครับ เสียงไม่ออกนะฮะเสียงออกไหมน้อง
ออกไหมคะ
เสียงออกไหม
อันนี้คุณหมอยังเป็นแผ่นเสียงอยู่
ครับเป็นแผ่นเสียงครับ
อืมค่ะ
เขาเริ่มร้องแล้วครับ
สีสด สวยสมงาม
ถนัดสีเคยเอามาร้อง
เอ่ยเมื่อยามเห็น หน้าน้องเอ๋ย ใครจะเว้นเด็ดได้เอ่ยกุหลาบหอม
เสียงไม่เป็นเพลงฝรั่งใช้เครื่องดนตรีฝรั่งหมด
น้ำยอกเนื้อยับ เอ่ยก็จำยอม
อืมแล้วก็ร้องเอื้อนด้วยนะคะ
ละน้องเอ๋ย
ครับ
ขอเด็ด ดอกดอม เอ๋ยให้ชื่นแดง อันกลิ่นหอมดอกเหี่ยว
ร้องอย่างสบายๆธรรมดาไม่ได้ประคบประหงมเสียงเท่าไหร่นะ
เดียวก็หาย นะน้อง
เสียงดนตรีจะไม่ค่อยชัดนิดนึง
ผมเปิดดังกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่รู้มัน ผมไม่รู้จักเครื่องนี้
นานเป็นแผล
เอาละอย่างน้อยก็ได้ฟังนะฮะทีนี้ เราฟังผู้ชายร้องแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วที่มีนักร้องผู้หญิงไหมนะฮะ ก็มีหนังอยู่เรื่องหนึ่งฮะ ชื่อ เพลงหวานใจ
ค่ะ
เป็นภาพยนตร์เพลงเรื่องแรกของไทยเลย
อืม
นะฮะ ทุกคนในเรื่อง ร้องเพลงหมดนะฮะแต่ว่าไม่ได้ร้องแบบโอเปร่านะฮะมีเจรจาแทรกด้วยนะฮะ
อืม อ๋อคือสลับกันค่ะ
แล้วมีคนเสียงดีอยู่คนหนึ่งฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ใครรู้จักแล้ว ชื่อคุณประมวลรัศมีทัศน์นะฮะ
อืม
เป็นคนเสียงดีมากเนี่ยภาพเป็น มาร้องในภาพยนตร์เรื่องนี้ในเพลงชื่อว่าความรักของฉัน นะฮะจากเรื่อง
เป็นเพลงร้องคู่ไหมคะ
ก็เป็นเพลงร้องคู่ จากภาพยนตร์ศรีกรุงเรื่องเพลงหวานใจ เป็นเสียง78เหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็ นางพระเอกเรื่องนี้รู้สึกจะเป็นจำรัสสุวคน
ค่ะ
ฮะ เนี่ยเสียงเป็นไง
อันนี้เป็นเสียงไวโอลินไหมคะ
ครับเสียงนี้ออร์เคสตราครับ ทำเสียงไม่ออก
เสียงใกล้มาก
เสียงเบามากขอให้เปิดดังหน่อยนะ
โอ้เจ้าพระพลึงไพร เขาใน ลำธารยามน้ำมันปวนมาผ่านใบสถาน
ชื่อเพลงพลับพลึงไพร
สะเทือนทวนสายลม การสะเทือนทวนสายลม ยังพามอนดินว่าวันเวียน มาชม
น่าจะให้ผ่องพันธุ์เนี่ยร้องออกมาแล้วอีกสักครั้งนะคะ
พี่สวรีประกาพันธ์เคยร้องเพลงนี้
นะคะ
ตรอมตรม
สมัยก่อนยังฮัมไม่เป็น
พอพลบพลันจันชายชม เชยพลางน้ำค้าง
เอาละนะฮะ ได้ฟังแล้วนะฮะก็ จะทราบว่า เทคนิคการขับร้องเพลงไทยสากลในยุค ก่อนปีพ.ศ. 2480 เนี่ย
ค่ะ
ยังเป็นเหมือนกับไทยเดิมอยู่นะฮะ คือยังไม่มีการปั้นคำปั้นเสียง ให้เป็นเหมือนกับเสียงภาษาพูด
อืม
โอ้โอ้เจ้าพลับพลึงไพร
ค่ะ
หวานในพนายนะฮะมันก็ร้องมันอย่างกับพูดอย่างนี้แหละฮะคือไม่ปั้นคำว่าหวานหวานในอย่างเงี้ยอย่างเรียกว่าปั้นเรียกว่าปั้นใช่ไหมฮะ
เออ อ๋อค่ะ หวานก็หวานตรงไปตรงมาเลยค่ะ
หวานต้องหวานหวานหวานไปเลยไม่หวานไม่มีการปั้นคำนะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วอีกอย่างก็คือฮัมเนี่ยยังฮัมไม่เป็น งามพระมรก็ฮือฮือฮือมันออกอย่างงี้มันไม่หุบปาก
<laughs> อืม
นี่เรียกว่าฮัมอย่างถูกต้องใช่ไหมฮะ
อ่าเราจะซอฟต์หน่อยค่ะ
เพราะว่าเทคนิคการขับร้องเพลงเนี่ยยังไม่ดีสมัยนั้นนะแล้วก็ร้องได้ยังไงก็ร้องไปอย่างนั้นแต่ว่าคนไปแค่เสียงดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคุณประมวลเมื่อกี้ร้องเสียงดีๆมากเลยเสียงผู้ชายนะเก่ง
แต่แกก็ได้ต้นแบบมาจากเพลงทางต่างประเทศเนี่ยนะคะ
ค่ะแล้วก็เพลงนี้แหละครับ ต่อมาเนี่ยพี่สวรีประกาพันธ์ก็นำมาปรับ
อืม
ร้องด้วยเทคนิค
ค่ะ
ที่เธอมีความชำนาญ
เออ
พี่เขาก็ร้องเพลงพลับพลึงไพรเนี่ยเพราะจนกระทั่งเป็นเพลงติดตลาดไปเลยทุกคนก็เลยนึกว่าเพลงพลับพลึงไพรเป็นเพลงของพี่สวรีประกาพันธ์ซึ่งก็ถู
เออ อืมอืมเพราะว่าเป็นคนแรกที่ทุกคนรู้จักเนี่ยนะคะ
กในส่วนหนึ่ง เพราะว่าในต้นฉบับเดิมเนี่ย ยังไม่ประณีตเพียงพอเท่าที่พี่เขาทำไว้
<laughs> ค่ะค่ะ
นะผมก็ต้องพูดถึงพี่สวรีประกาพันธ์ในเรื่องเพลงพลับพลึงไพรเนี่ยด้วยความชื่นชมยินดีว่า พี่เขาเป็นคนที่ ได้ปฏิวัติ วิธีการขับร้องเพลงไทยจาก การขับร้องแบบโบราณ
ค่ะ
นะฮะมาเป็นเพลงไทยสากลที่ งดงาม
ค่ะนั้นเคยฟังละเมียดละไมมากอะนะคะ
ยิ่งขึ้น นะ แล้วมาทีหลังพี่ก็มาขับร้องเพลงจากภาพยนตร์เรื่อง ชื่อเพลงอะไรเนี่ยเป็นเพลงที่ได้รับแผ่นเสียงทองคำได้รับรางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำนะ
อื ม ค่ะ
ซึ่งประณีตมากเพราะที่สุด
แล้วถ้าเป็นเพลงคู่เนี่ยจะร้องคู่กับใครคะถ้าเป็นคุณสวลี
สมัยนั้นก็พระเอกนางเอกก็จะร้องคู่อย่างเมื่อกี้นี่ร้องคู่กับคุณจำรัสสุวคนซึ่ง
ค่ะค่ะ อ๋อคุณจำรัดค่ะ
คุณจำรัสสุวคนนี่ร้องดีแล้วเพราะว่า เสียงเขาไม่เปี๊ยดปาดเลยไม่มากแล้วเขากลมดีฮะก็
ค่ะเสียงเขาจะทุ้มๆหน่อยอะนะคะ ค่ะ เสียงแบบพระเอกอะนะคะ
มาคุณจำรัสสุวคนนี่เขาเป็นลูกศิษย์ของครูพุทธนันทพลนะ
<laughs> ค่ะ
เขาก็เป็นร้านที่เปิดขาย ขิมขายเครื่องดนตรีขายแผ่นเสียงแล้วก็ทำภาพยนตร์อยู่ด้วย
อืม
ผมก็ยังนึกไม่ออกว่าร้านอยู่ตรงไหนบอกอยู่แถวเสาชิงช้านะฮะ
อืม
แล้วก็ ภรรยาชื่อสงวนนั่นไงเนี่ย ว่าเสียงดีมากเลยผมว่าตอนนี้ผมลอกแผ่นเสียงเหล่านี้กลับไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็ปรับเสียงปรุงเสียงใหม่ ใช้เวลานานมากแผ่นหนึ่งบางทีตั้ง3 วัน
แต่ก็คุ้มนะคะคุณหมอได้เก็บรักษาไว้เนี่ย
แต่ผมไม่ได้นั่งทำเองแล้วสมัยก่อนนี้นั่งทำเองตอนนี้จ้างเขามาทำเลยให้เงินเดือนเขาทำเลยนะฮะ
<chuckles> อืมค่ะ
ก็สตังค์ บำนาญได้มาก็หมดไปจากแม่หมดไปจนไม่มีเหลือแล้ว
<laughs>
เพราะ
เอาไว้เป็นให้คนรุ่นหลังได้ฟังกันบ้างนะคะค่ะ
ก็เก็บเอาไว้ฮะก็ ไม่กล้าเอามาอัดขายหรือเพราะว่าจะทำให้
อืม
เสียลิขสิทธิ์ปัญหาลิขสิทธิ์นะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็แต่อันที่จริงถ้าขอเขาก็คงให้อะเพราะว่า
แต่บางทีเราก็ไม่รู้ไปตามต้นลิขสิทธิ์
เราเอามาทำของเขาดีๆแล้วเราทำเป็นประวัติศาสตร์ใช่ไหมเป็นประวัติศาสตร์
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็มีนักศึกษาหลายคนที่มาขอทำปริญญาโทปริญญาเอกทางด้านเรื่องเพลงขับร้องเนี่ย
ค่ะ
ก็ช่วยหาให้เขาบ้างตามสมควรนะฮะ
อืม
ก็เรียนให้ทราบว่าอย่างเช่นที่พี่อารีจัดวันนี้
ค่ะ
ก็เพราะคุณจำนงแหละที่รื้อฟื้นเพลงเก่าๆขึ้นมา
อืม
แล้วพี่อารีเขาก็มาจัดแจงให้วงดนตรี ที่เขาสนิทสนมเนี่ยแยกเสียงประสานใหม่ทำเสียงใหม่แล้วก็ร้องกันเอง
อืมค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็อัดเป็นเสียงขายอยู่เพลงของครูพันบูลเนี่ยก็ออกมาเพราะสมัยพี่อารีเนี่ยเยอะแยะมากเลย
ค่อนข้างเยอะค่ะ
แต่ว่าในที่สุดเนี่ยเมื่อเราไปค้นแผ่นเสียงตรากระต่ายของห้างเตานิชวนเนี่ยที่ดูแลโดย หลานชายของ นายห้างเตานิชวนปัจจุบันเนี่ย
อืมค่ะ
ก็ปรากฏว่าเนื้อแผ่นของเขายังมีเหลืออยู่ดีๆมากๆเลยที่ประเภทชนิดที่เขาเก็บรักษาไว้ยังไม่โดนเข็มเลยก็มี
อ่า เหรอฮะ แสดงว่าแล้วเรามาเปิดฟังเนี่ยมันจะใสใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็ไม่รู้ไม่ ก็ค่อนข้างจะใสฮะแต่ถึงขนาดนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ไอ้ frequency ของ sound ที่มันออกมาของยุคปี 2480 ถึง 85 อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ยังไม่ใช่ micro groove อย่างที่เป็นในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการปรับเป็นดิจิทัลใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ผมได้ทดลองปรับแล้วเพลงของหลวงจิตรวัฒการประมาณ 40 เพลงเนี่ย
ค่ะ
คนมาฟังแล้วทึ่งมากๆเลยว่าโอ้ยดีขนาดนี้เชียวหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็
อืม
อยากจะทราบว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาและทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้สตังค์ด้วย
อืมในการปรับ
ในการที่จะปรับสิ่งเหล่านี้กลับมาก็
ค่ะ
นักเรียนก็มาขอฟังได้
ค่ะ
แล้วก็จะได้รสชาติของเพลง ประกอบภาพยนตร์
อืม
รสชาติของเพลงประกอบละครยุคเก่า
ค่ะ
นะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีคนที่
นำมาร้องใหม่อะนะคะ
ก็อย่างเพลงบัวขาวเนี่ยนะฮะที่พวกเรารู้จักกันดีเนี่ยอัดเสียงกันแล้วไม่รู้จะกี่ครั้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพลงบัวขาวนี่ก็อยู่ในภาพยนตร์เรื่องแรกของพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล
อืม อ๋อเป็นเพลงในภาพยนตร์เหมือนกัน
2480 ฮะเรื่องถ่านไฟเก่า
ค่ะ
คู่กับเพลงในฝันซึ่งครูเอื้อร้องเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าถามรุ่นน้อยเนี่ยไม่รู้แน่เลยว่าเป็นเพลงมาจากภาพยนตร์
แล้วก็ พอเรื่องที่สองของพระองค์ภาณุ ก็คือเพลงเรื่องก็มีเพลงอะไร เพลง อย่ามาทำคิดชิดสนิทไปใครจะเชื่อลมหวน
อืมอ๋อเพลงลมหวนค่ะค่ะเพลงนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ฮิตร้องกันเหมือนกันนะคะ
ลมหวนนะฮะ ครับ ก็เป็นที่รู้จักนะฮะแล้วก็เรื่องที่สามก็เรื่องวันเพ็ญ
ค่ะ
คราวนี้ก็ได้หม่อมปริมเข้ามาเป็นนางเอกแล้วมีเพลงชื่อวันเพ็ญกับเพลงดอกไม้
อืม ค่ะ อืม
นะแล้วต่อจากนั้นพญาโกมารกุลมนตรีเนี่ยก็มาช่วยแต่งเพลงให้หม่อมหลวงพงร้อย ก็ทำออกมาเป็นสายสิงหมองอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ ในที่สุด เพลงของค่ายนี้ก็เป็นเพลงที่ ยืนยงคงกระพันมาตลอดจนทุกวันนี้
แล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องเข้าห้องอัดอะไรอย่างงี้ไหมคะคุณหมอ
มีครับมีครับเข้าห้องอัดครับ
อืม
สมัยก่อนนี่ก็เป็นห้องเงียบๆธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็พื้นเนี่ยไอ้ฝาทั้งหมดโดยรอบเนี่ย
ค่ะ
ต้องบุด้วยกระดาษชันอ้อย
อ๋อเพื่อไม่ให้เสียง
ซึ่งสมัยก่อนมันก็มีไม่มีกระดาษชันอ้อยที่มันเป็นแผ่นๆใหญ่ๆอย่างทุกวันนี้ใช่ไหมก็ใช้กระดาษฟางนี่ฮะ
<chuckles> เออ ค่ะ แล้วก็ต่อกัน
ไม่ได้เอากระดาษฟางมาชุบน้ำ แล้วก็ทับลงไปแผ่นแล้วแผ่นอีกจนทั้งหนาเป็นเซน
โอ้คือต้องทำเองอะนะคะ <chuckles>
ครับแล้วถึงจากนั้นตอกตะปูติดติดติดเข้าไป
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็สมัยนั้นมีไมโครโฟนตัวเดียว
อืม
วางอยู่ตรงกลางนี่เครื่องดนตรีทุกชิ้นต้องมาล้อมรอบ
อืมเพื่อที่จะให้เสียงเข้าไปที่ไมค์
แล้วคนร้องก็ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็
ค่ะ
อัดพร้อมกันทีเดียวไม่มีแยกชิ้นแยกอะไรเลยนะ
อืมอย่างนี้มันก็เป็นลักษณะโมโนใช่ไหมคะคุณหมอ
100%เต็มฮะคือโมโนแล้วก็เสร็จแล้วก็ถ้าผิดเอาใหม่
<laughs> ค่ะ
ถ้าผิดเอาใหม่
ค่ะ
นะเสร็จแล้วก็ส่งไอ้แผ่นขี้ผึ้งที่อัดน่ะ
อืม
เอาไปที่โรงงานซึ่งสมัยก่อนนี้ก็มีโรงงานอยู่ใน อินเดียหรือไม่ก็ต้องส่งกลับไปอังกฤษเลย
อืม
แล้วก็ทำเป็นแผ่นกลับมา หรือว่าส่งไปเยอรมันก็ส่งเป็นแผ่นกลับ
อ๋อ ทำไมถึงเป็นแผ่นขี้ผึ้งอะคะคุณหมอ
เพราะว่าเป็นขี้ผึ้งเนื้อแข็งนะฮะเพราะว่าเข็มมันจะขูดขี้ผึ้งออกไปให้มันเป็นร่องหยักๆเป็นคลื่น
ค่ะ
อยู่บนแผ่นขี้ผึ้งเป็นแผ่นอันนั้นก่อนนะเป็นแผ่นขี้ผึ้งก่อนแล้วก็
อืมโอ้ยมันไม่เคยเห็นอันนี้เลย ค่ะ
ร้อนมากก็ไม่ได้เย็นมากก็ไม่ได้เดี๋ยวขี้ผึ้งหดตัวเสียงก็จะเสียเพราะนั้นก็ต้องห่ออย่างดีใช่เพื่อจะรีบส่งสมัยก่อนเรือบินก็ไม่มีใช่ไหม
อืม อืมค่ะ
ก็ต้องไปทางเรือนะฮะ
แล้วเวลากลับมาเนี่ยเสียงเพี้ยนจากที่เราทำไว้เยอะไหมคะ
กลับมา ไม่เพี้ยนนะครับไม่เพี้ยนเลยเพราะเขาทำดีมากครับจนต้องมาทีหลังเนี่ยอินเดียก็มาสร้างโรงทำ
อ๋อเก่งจังเลยค่ะ
ที่เมืองกาลกัตตาโดยแผ่นเสียงตราสุนัขนั่งฟังเอียงคอฟัง
ค่ะ อืมนั่งนั่ง <laughs> ที่เป็นลำโพงใหญ่ๆ
สุนัขตัวนั้นชื่อนิปเปอร์นะฮะแล้วก็นั่งเอียงคอฟัง
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ เป็นแผ่นเสียงตรา His Master Voice
อืม
ซึ่งบางทีเรียกว่า Victor นะบริษัท
ค่ะ
Victor ก็มาทำที่อินเดียแล้วก็มาเปิดสาขาที่สิงคโปร์
อืม
ตอนนี้ก็เลยสะดวกจากนี่ไปแค่อินเดียแล้วก็กลับจากนี่ไปสิงคโปร์แล้วก็กลับ
ค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายสูงมากไหมคะแต่ละครั้ง
ไม่มากหรอกครับแผ่นหนึ่งตกประมาณ10 สลึง
อืม
สมัยนู้นนะฮะ10
ค่ะ
สลึงก็คนมีตังก็พอซื้อได้แล้วมันก็ไม่ได้เสียง่ายๆก็เก็บมาจนถึงวันนี้ที่ผมยังใช้อยู่ตัวนี้คือแผ่นยุคนั้นอ่ะ
ค่ะ ก็เก็บไว้ได้นานอะนะคะ <laughs> แต่มันมีสองอะไรนะคะที่มี33ครึ่งกับ 78
อ๋อไอ้นั่นทีหลังครับอันคุณน้อยนั่นทีหลังเอางี้เล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
<coughs> แผ่นเสียงเนี่ยมาเริ่มทำทีแรกโบราณเนี่ยเป็นแผ่นเสียงร่องกลับทาง
อืม อืม
วางเข็มที่ใกล้ๆตรงกลางแล้วเพลงจะไปจบที่ขอบแผ่น
อ๋อค่ะ
นะฮะอันนั้นเบลเยียมทำเยอรมันทำ
ค่ะ
นะเป็นแผ่นเยอรมันทำเขาเรียกแผ่นเสียงแบบเบอร์ไลเนอร์
อืม ค่ะ
ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นแบบทีแรกเป็นกระบอกเสียงก่อนแล้วจากกระบอกมาเป็นแผ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
กระบอกเสียงนั่นของเอดิสันแล้วเอามาเป็นแผ่นแบบแบนของ เบอร์ไลเนอร์แล้วก็ต่อมาก็ทำเป็นวางเข็มทั้งขอบแผ่นและเพลงไปจบกลางแผ่น นึกออกใช่ไหมฮะนะ
อืมค่ะจะวิ่งจากข้างนอกเข้าข้างในค่ะ
ฮะเดิมก็เป็นไขลานก่อนพอมีไฟฟ้าก็หมุนด้วยไฟฟ้า
ค่ะ
การบันทึกเสียงสมัยก่อนเขาใช้วิธีการ ตะโกนกรอกเข้าไปในลำโพงเฉยๆโดยไม่มีไฟฟ้านะต่อมามีไฟฟ้ามีเครื่อง
อืม
บั <coughs> นทึกเสียงมันก็เสียงก็ชัดขึ้นดีขึ้นแหลมขึ้น
อืม ค่ะ
ปรับนะทีนี้ก็ <coughs> พอทำเป็นแผ่น speed 78 ได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยต่อมาเนี่ยก็ปรับ ให้ร่องมันแคบลง
อืม
ละเอียดขึ้นเพลงมันก็ยาวขึ้นเดิมทีเดียวมัน2 นาทีจบกลายเป็น 3 นาทีครึ่งจบแผ่นอะไรเงี้ยนะฮะ
อื ม แล้วมันแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่เนี่ยมันใช้
ยังไม่ตอนแรกแผ่นเท่ากันหมดเลยประมาณ12
เท่ากันหมดเลยค่ะ
นิ้ว
ค่ะ
แล้วมีใหญ่พิเศษ14 นิ้วอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็เป็นแบบโบราณอย่างนั้นมาก่อนนาน อย่างเช่นมหาอุปรากรหนึ่งเรื่องเนี่ยอาจจะทั้งหีบเลย40 แผ่นที่จะจบอะไรเงี้ยเงาะป่าเงี้ย
อืม อืมโหเล่นกันนานเลยนะคะ
25 แผ่นอะไรเงี้ยนะฮะก็
ค่ะ
จบแค่ตอนเดียวอะไรเงี้ยนะ ตับนางลอยเงี้ยอาจจะ18 แผ่นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เล่นต่อต่อต่อกันไปนะ
ค่ะ อืม
แสดงว่ายังไม่มี long play ถึงได้ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะเอาล่ะทีนี้ต่อมาไอ้แผ่นเนี่ยแผ่นไอ้
อาใช่ๆค่ะ
speed 78เนี่ยก็ปรับเสียง
ค่ะ
ให้มันดีขึ้นมีเสียงก้องกังวานมากขึ้นเสียงชัดเจนมากขึ้นเขาเรียกว่าไฮไฟ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะเป็นระบบไฮไฟแล้วหลังจากนั้นก็ปรับเป็นชนิดออกข้างซ้ายข้างขวาสองลำโพง
ๆซึ่งเริ่มจะเป็นสเตอริโอแล้วค่ะ
ก็เป็นสเตอริโอเริ่มเป็นสเตอริโอเนี่ยประมาณสักปี 2490 กว่าๆ97 98 นะแต่ก็ยังไม่มาถึงเมืองไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเป็นสเตอริโอ มัลติเพล็กซ์
เออ
แล้วก็
โอ้ก็ปรับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
มาเป็น 4 channel ก็มีนะ ที่เป็น 4 channel ก็มีนะฮะอันนี้ก็ตอนนี้ก็แผ่นเนี่ยก็เลยร่องละเอียดมากเรียกว่า
อา
micro groove
อืม
นะฮะแล้วร่องนี้ก็ สามารถที่จะบันทึกเสียงแผ่นใหญ่ๆเนี่ยได้ถึง30นาที
อืมก็เล่นได้นานค่ะ
นะ ฮะตกลงบางเพลงที่เคยร้องกัน12แผ่นก็ลงเหลือแผ่นเดียว
เออก็ดีนะคะ
นะฮะแล้วก็อาจจะแผ่นเสียงแผ่นหนึ่งมี10 12มี8เพลงหรือ10เพลงหน้าหนึ่งและอีก8 เพลงที่เสร็จอีกหน้าหนึ่ง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมัน
มันเล่นได้ทั้งสองหน้านี่ใช่ไหมคะ
ฮะเดิมทีเดียวเล่นได้หน้าเดียวก่อนโบราณจริงๆเลยในแผ่นเสียงหน้าเดียวนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ต่อมาผมว่าเรื่องนี้เนี่ยวันหลังถ้าอยากจะรู้จริงๆเนี่ยต้องนั่งคุยกันนานๆ
น่าสนใจมากค่ะ
ผมก็อยากจะทำ คล้ายๆกับ เล่าเรื่อง
ค่ะ
แผ่นเสียงโบราณเนี่ยแต่ถ้าพูดอย่างนี้คนไม่มีใครมาดู ต้องบอกว่ามาฟังเพลงโบราณจากแผ่นเสียงเก่า
<chuckles> ค่ะ
แล้วเราก็เปิดแผ่นเสียงให้ฟังว่าเสียงเดิมเป็นอย่างนี้และคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเล่นกันยังไง อย่างนี้นะ
อืมก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้เห็นความแตกต่าง
ก็น่าจะลองดูจะทำ มันเหนื่อยฮะตอนนี้มันทำไม่ไหวละมันไม่อยากจะทำแล้วมันพอจะคิดจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะหมายความถึงว่าจะต้องตั้งต้นใช้เวลานานมากทีเดียว
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ นอกจากตั้งต้นแล้วเนี่ยยัง
ต้องมีผู้ช่วยอะนะคะคุณหมว
ต้องมีผู้ช่วยด้วยฮะผมคิดว่ามันนานมาแล้วล่ะขณะเนี้ยนะถ้าใครอยากจะทำก็
อืม
มาขอความคิดแล้วก็จะบอกให้ว่าให้ทำยังไง
ค่ะก็มาช่วยกันนะคะร่วมมือกันก็น่าจะได้
แล้วก็จะไปดู แต่ว่าไอ้ ที่จะมา ลงมือทำเองนี่เห็นท่าจะไม่ไหวนะ
<chuckles>
ลงมาทำเองนี่เห็นท่าจะไม่ไหวครับผม
ต้องขอเป็นที่ปรึกษาก็แล้วกันดีไหมคะคุณหมอจะได้นะคะ
ก็พอทำได้พอทำได้ครับอย่างน้อยที่สุดวันนี้ผมได้ตอบคำถามให้น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่โทรศัพท์มาหาเนี่ย
อืม
เขาอยากจะรู้ว่า เพลงภาพยนตร์เนี่ยเขาเริ่มต้นกันยังไงเมื่อไหร่
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า ภาพยนตร์เรื่องแรกที่มีเสียงในฟิล์มก็คือหนังเรื่องหลงทาง
อืม
นะแล้วมีเพลงอยู่5เพลง
ค่ะ
นะก็เพลงเมื่อกี้คือขึ้นพลับพลาพัชชา เงี้ยวด้วยอะไรไม่รู้อีก 3-4 เพลงนะฮะ
แต่เรื่องนั้นคุณหมอยังเล่าไม่จบว่าตกลงสามีกลับมาฟังเพลง
เอากลับมาแล้วก็มาคืนดี มา
<laughs> กลับมาคืนดีกัน
ฟังเพลงกลับมาดีก็กลับมาหาลูกกลับมาหาเมีย
เออค่ะ
ก็ หา
ด้วยเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทำให้จิตใจสงบลง
นะฮะอย่างนั้นนะฮะก็น่าพล็อตตื้นมากๆเลยพล็อตตื้นมากๆเลยนะฮะพล็อตไม่เหมือนกับพระองค์ชายหญิงชายชายน้อยชายใหญ่ชายกลาง
<laughs> สมัยนี้โอ้โหสลับซับซ้อน
นะซับซ้อนมากเลยพล็อตก็เลยพล็อตเขาง่ายมากนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มาเพลงที่สองเนี่ยฮะ เพลงที่สองไอ้นั่งหนังเรื่องที่สองพญาน้อยชมตลาดนะฮะ
อืม
แล้วก็มาเรื่องที่สามเสียงในฟิล์มเนี่ยรู้สึกจะเป็นเรื่องหนังผี
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงกล้วยไม้ไงกล้วยไม้ของเราแต่เก่าก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะเพลงกล้วยไม้เนี่ยรู้จัก ค่ะ
แล้วก็มีลาทีกล้วยไม้อีกเพลงหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็ถึงจะมาถึงเพลงหวานใจ
แล้วผู้แสดงถ้าเป็นตัวร้ายก็ต้องร้องไหมคะคุณหมอในเรื่อง
เขามีฮะ
อืม
คุณหลวงพระรัตกรรมโกศลเป็นตัวผู้ร้ายก็เคยร้องเพลงเสียงในฟิล์มฮะ
ค่ะ เออ <laughs> ค่ะ
ก็ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยผู้ร้ายก็ร้องเพลงเพราะได้นะฮะ
ก็ร้องได้ <laughs> ค่ะ
แล้วก็ภาพยนตร์เสียงสือกรุงนี่ก็ประสบความสำเร็จมากแล้วก็อัดแผ่นเสียงเยอะแยะอันที่จริงเนี่ยผมยัง เอาแผ่นเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีติดมาด้วย
อืม
พอดีไม่ เด็กรุ่นใหม่นี่ไม่รู้ว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีสมัยจอมพลป.เนี่ยเขาตัด
อืม
เหลือนิดเดียว
อ๋อสั้นกว่านี้เหรอคะ
สั้นกว่านี้เยอะเลยฮะแต่ว่าไม่ได้
อ๋อ
คงเปิดไม่ทันแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วใช่ไหม
หมดเวลาแล้วใช่ไหมคะ
หมดเวลาแล้วก็ไว้วันหลังจะเปิดให้ฟังอีกที
เอาไว้วันหลังให้คุณหมอเอามาให้ฟังก็ดีค่ะเป็นความรู้
ครับ ผมจะต้องเก็บไว้ที่นี่ก่อนแล้ววันนี้ผมจะต้องรีบไปช่วยพี่อารีที่โรงละครแห่งชาติ
ค่ะ
ต้องขออำลาท่านผู้ชมไปก่อนอาทิตย์หน้า คิดว่าไม่ติดงานอะไรก็จะมาฮะ
พี่อารีคงกลับมาช่วยงาน ค่ะ
เราเรียกร้องหาว่าเมื่อไหร่พี่ตุ้มจะกลับมาสักทีนะครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ